พี่น้องเมื่อกี้ปมกันได้แมงมันแมงมันเกลียวข่าวนะเมื่อยแต่ว่าเก็บแมงมันนะมวนลใจบายเลยเอาฝากชิบตะเตียนลงมวบาปไต่ออกเอาอันนึ่งไปเนี่ยปาดลมหนาวผัดปีวีแล้วพี่น้องนี่คือสัญญาณบ่กบอกว่าสิเขาสูงระดูนะ นานาเตรียมไว้ได้พี่น้องหมอดย่ามหนาวแล้วแต่ทุกคนสบายดีย่ามา้าพี่น้องกับมือเกี่ยวเขามือวันที่สามเนาะวันที่สามมาได้พี่น้องแต่ว่าเกี่ยวเขานั้นไหวกวัวดำหน้าได้ไลยเติบแต่ทุกคน <c oughs> ขอให้พี่น้องเมื่อนี้ละสิพาพี่น้องไปเก็บแมงมนะันเนาะเกี่ยวเขาก็ว่าเมื่อยแต่ว่าที่มวนคือเก็บแมงมันเดี๋ยวมาเบิ่งี่นกองเมื่อวานใดในเป็นสองกระตุกสามกระตุกบก่ตอนแรกก็ได้ไลยตอน้าก,ก็ได้ไลยแต่ว่าเมื่อนี้ละบฮูว้วสิได้ไลคือ่ก่บบาบ่น่ะสิด้เนาะแต่ว่าเสี่ยงก็แตะร นกนาวอร์กอนพักกเจ้ากับตัดเครื่องแล้วแล้วเ,เครื่องาาเสมอเลยเป็น,นาาราววคราแางงพงทั้งเครื่องนาคับวต้นเกี่ยวเขาหยับหยับเด็กๆน้องเห็นบ่ทั้งเกี่ยวทั้งตัดคัระบ้าเกี่ยวสวยป่ะเดี๋ยวไปเกี่ยวนาสลัดไปนี่เกี่ยวเขาเมื่อนี่น้ำมอันเด็กๆน้องอันนั้นก็คือกลุ่มหนึ่งทางลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งนาเฮาแต่ก็ทางเทิงไครก็กำลังเกี่ยวเขามันสุกผอมกันบดก <c oughs> <c oughs> ูตัดมาแล้วไว้กูเกี่ยวนั่นแล้วซะ แต่ว่าได้บรรยากาศบรรยากาศจิบหลังจิบแอวลป้าแกยวเขาเกี่ยวที่มาองาำโมาเกียวเขาอันเขาอื่นว่าเกี่ยวเลยทุกคนป้าเขาคขาในนี้นะจะเป็นเขาสลัดปยันหาเอวโมโหวิธีเกี่ยวเขานาวานมันหัวงงามเนาะหัวงงหมดไง่ใหญ่แต่เกียวเขาเกียวเขา ให้กระเกี่ยวผอ,อมกันเบิดตดำกระดำผอมกันเกี่ยวกระเกี่ยวผอมกันขนกระขนผอมกันบรรเลาเบิดบ์ีเแล้วแต่ทงหน้าก็เติดแล้วทุกคนเลยเพราะว่าเขามันซุกผอมกันมีได้เขาดอเขาดอเตียขาวเตียแดงแล้วก็เขาเจ้าเขาใส่โบลาณไมีแต่เขาเหนียวเมียนเบิดเลยนานสลัดเี่เรืองหูพี่น้งนะนนนองทั้งลมนันสช็ดเเติดแล้วเดือนเดือนอะไรเนี่ยไอแห้งทุกคนว้า เังมเอาวันเต่นคืนหมดเลยอนี่นี่นี่แต่โคบอยู่นคนอมีมันเป็มไ้าวเ้ถึงลย เก็ี่ยนการแมงมันแมงมันเกล่ยวข่านะเมื่อยแต่ว่าเก็บแมงมันนะมวนเอามาตอบเลยว่ารยันขอเข่าใเดน่กเกินแล้วดกดยันถือกล่องมันลายให้แล้วก็เอาใส่กระปุกได้เยนะเม่นนี่แม่นบ้านเราดิขึ้นเทิงเวลาขังอีฟอนะนี่มันรัตัวแล้วาะอยากับตรงนี้ก็สบายดีจ มันหัวซาที่เรามันค um> ือลายเนี่ยมีตาเลยพู้ใอมพอจะเกีเยวมวมึงไมสุขุนอ๋อะมันมันเต็มข่อยะมด่อยะน่ะเหรับได้มันจะครบเลยอย่ามันคบจ็มื่อวานนี้หองตายก ตกน,น้ำวะวดติตีนนี่มันทะเลออกมาบดเตนนีัาลายแหลตขึ้นมน,น,น,น่เ็ตอนี้นนนนายนนานเชูยดิก้นี่นี่น้แต่จะกระเตนเขาดจักหวเห็นพวกาจเซนี่แกระเตนนี่ พี่นนองกินอมันกันมันลายพูบว้าในมือจ้าละแม่บอกเบิ่งกันก็รักกันได้เนะเด็กก็วานี้นั่นออกมาบนี่ยไรายเนาะ

เที่ยวเขาห้เดียวนะพอกินเียลายก็มกว่านนินึ่นี่ตัวนี้ตัวกระนางกวนแต่มันกระตกอ่ไ้ปิดตันนี้ตัวนี้ออกยากตัวนี้เอาสกขวดไว้าเสกของเอของงาค้นนี้ง่ายต้งของง่านงาหมุน แค่หนมันตื้นกต,ตามก็ซาตามก็าทำเชียบนะในกรสรมลได้ลายดีเลยเคยเห็นปิน้งเลยแต่ก่ามันคือ่ก่าได้หาตะกอย่างเก่งไงเยอแล้วอันนี้่าจะเป็นตะกุเอากอยนี้ขายมาเลยเอามาเซ็นก็หัวขา แตเป็นพี่หลอกพี่น้องก็กินอยู่บอกแมงไหมแน้วนี่บางคนไอโบกินตะเตียวผ่าแต่ยังก็สีหน่อยเนาะบางทีว่าบบกินแมงไหมกันจีว่าเปียบสลุดด่วนลดด่วนก็ยังโมเสบซ้ำเลยตัวนี้มันเสบแบบตัวนี้บบมีกลิ่นข้าวบบมีอะไรมีแต่ความหอมความมันอย่างเดียวหอมคืออย่างแบบเม็ดเขาบอกมันกินเขาเด้พี่น้องแมงมันจะบิ่งดูสอันบอกลายแห้ง บางจำมันตีงบ่ได้อันนี้ของน้องไผ่และน้องสะไผ่หลายบ่แต่ประมาณของนีเขาจะมีของละเด็กเก็บน้ำล้างเราก็ยังหลายๆพี่น้องเก็บใส่ขวดยังไงเนาะไม่นี้มาแมงมันเองว้าวหัวแมงมันพี่น้องแมงมันทั้หลายหัดจะแสียหัวจะเสียแต่ว่าแกงบ่ได้เด้อ มันนะเสร็จมันจะกระแต่แต่ประมันสองถั่วได้ที่น้องท้องบอกก็ได้ลายฉันเก็บเบิดหมือนนะโว้ยมันเป็นของนมงมันปิ้งร้านนแมงมันนมงมันตัวสีเขียวแต่กระซี้อันนี้นะเพื่องเขาเลยมันมันปลอมมันเป็นตัวสีเพื่องเนนะตัวเขียวนะสีขึ้นอย่างเก็บขรู่เหมือนนโว้ยจำจากเบื่อไปแล้วเบื่อเกี่ยวเขาแล้ว ลมแห้งเลยพี่น้องมื่อวานนี้นะวันที่30ลมมันสีแหง้งเกินไปเลยเลยเมื่วานนี้แล้วอากาศหนาวเนาะฝนก็คือสิเบิดแล้วรัดฟ้าได้สุกแล้วเมืวานนี้แมงมันลายแหง้งว่ามาเดี๋ยวพี่น้องมากินนกันเมื่อวานนี่ก็ขวัวจนตัวตะเข่งหมอจ้านกอเนาะได้ซองกระปุกมือนน้อวานแต่โบรายสมวันมื้อวานน,น,นนะเฮาบ่ได้เกี่ยวขอด้ายเออเมื่อวานเกี่ยวขอด้าย มันอิเกี่ยวบหลายคนก็ได้แต่มหลายนี่ยู่น้องเอ้ยลมแห้งดีลมกระหนาวแค่แต่มันบวบบวบหอบอากาศก็ดีเกี่ยวเขาตัวแม่งมันเลยอน่ยแต่ว่ามันแบบมันปวดกระโหลกมันแม่งมันนะมันมีน้ำมันในกระโตเหลกน้ำมันมันลายไปเป็นบดินสองไใ่ต้องดูสองหลังชื่อไข่เขาเอานะไข่น้ำมัน แบบตักกระแตนขี่ลายเดี๋ยวแมงมันี่ยนีแต่นี <si ้แต่น้ำมันขี่กับปลายแทนยังหอมกินได้บป็โตเลยดึงออาแต่ซาดิมันยักของคอพี่น้องสุกแล้วดึงกินกันแบบตังกินก่อนหมูเนาะตัวชีเกีวในแจ่มมันโมไม่ขี่เนาะแทนยังหอมอืพี่น้อง ร้อนเกี่ยวเขาเพมาเกี่ยวซ่แมงมันน่ะมันชิบคมคือขี้ตะก็แตนเออแมงคือบอกก็หวานบกคมมันอาจจะกินหมักเขาเลยนะมันอาจจะบริกรกินใบตองมันจะกินหมักเขาเนาะมันเลยกินเขาใหม่ก่อนท้ามันก็เลยมันแต่ว่าแมงอันนี้แหละแปลกเด้พี่น้องตอนท้าเกี่ยวเขานะมีบัดย่าม้าบอกเกี่ยวเขาแล้วมันไปอยู่ใส่ปิดเนางยำรกะเคเห็นไหมเออเห็นอยู่บ่แต่ก็มันออกของแม่แพ้พันหลายปีนี้ร้ายที่สุดเลยเป็นครั้งแรกตั้งแต่เกี่ยวเขามาตังแต่ เราอยู่หอดสอบแปดปีฮะก็เห็นปีนี้แมงมันหลายที่สุดเลยป่ะต้มปลาหมึกกันนี่พี่น้องตัวนี้แซ่บมันตุยต้มไก่ยังอุ่นอยู่เด้อพี่น้องมันจะเด้อเข่าเด้อขาหนาม วันนไกมเนี้แต่ว่ามื้อนี hmm? uh ้นะหายเดียวนได้หลายกมบวานนี้ฟังผัใจานเดนไลกล่มมืนี้แต่ว่ามื้อนี้นะหายเดียวได้นลายกมบวานนี้น่ารคือทั้งทังบ่ฮะคนังเ้แล้วเกี่ยวอท่งน้นตอนใหม่่าเจ้ากัลูกเจ้าเืวันละลายแต่มันนะมัแมาแก่คุยกับตําหูเยบมาสิแกงมันบ่ให้มกินะร

ทุกคนหลัจาแม่หอกรตุ่มเรก็มาเกี่ยวเขาตออีกน่าก็น่ไปเลไปว้เกี่ยวเขาไปไเห็นกบน่มเมอยู่นั่นนี่เนาะ ก็เห็นแต่ผมกบบ้ามันยืนมาเต็มเต็นมมมแม่มันหลีเข้ามาต่หึงเนาะเกี่ยวเาขาย่ำนี่ระวังเดี๋ยวตะกุนร้ายแห้งเกี่ยว,วเขาออมาในพอแล้วมันซิบหั่งเหมือเจ้าเจ้าาจะแม่มีเป็นรอยแม่มึงหัง่งใหญ่ทำท,<า>ทำพามือเล็กหน่อยมาดู ไม่ใช่ไทอ่ง้ะขอทั้งตบทั้งเตือนแม่ยาขหัวมามีผิดเอามือเดชมันตอดเจ็บอยู่บอก้ารบอกมึงเจ็บเลยอะรอันนี้ก็ไอแม่ก็หยอกแตนนี่แหละตีน้องแม่เสียวน้ำเด้ จะมันขึ้นแค่หนาที่เสนะว,ว้าวตาแลละปลงประตูเไทยจนม่เห็นขึ้นเกี่ยวขาวแล้วพี่นอง่ก็เห็นแมงดาแซ่แมงดา ใช้นนี้มลองมันมาได้ใช่นี่นะยามนี่แล้วข้าวเกี่ยวเขาออกแล้วเป็นพุ่งเออเกี่ยวเขาออกมันม้ันอยู่หน้าหข่งกับโบบินเนาะแต่ตัวนี้นล้วมันบินโม่ไหนรีมันนะนะน้อยมันม้วนตียามนี่แล้วมันเป็นพุ่งมันหนีเขาเาบุกลุกฝืนพื้นที่เขาปีกมันอ่อนตอมปล่อยอยู่น้ำ มีโคกพี่สาวนั่งก็ได้ตัวนึงตะเกียบขาวแล้วทุกคนมึงเนี่ยตะเวนแดงขำไวเดียมเหลือเขาสุกสามให้ซุปนีิกะแล้วซุปนันกะพี่สีสุกเนี่ยเขาสุกไปเรื่อยเน้องเกีวจนแล้วบริพักต่อนดอก <laughs> แต่ว่าเกี่ยวเขาอันไวกับดำนาทุกคนสำหรับคลิปเกี่ยวขเขาเก็บแมงมันนี่กะสิข,ขอจบไปสำนีกคอกันไวคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วเด้อทุกคนบ๊ายบายขอบคุณหลายๆขอบใจทุกคน ถ้าใจดีกว่านีเมื่อกี้เขาช่วยเนี่ยเมือม่อเมื่อพี่น้องแต่ว่ามันดีกว่ายำดำนามันเลวไวแยในการรมหนาวเย็นเจียวเขาบุฮหอนหมดเลยเห็นบอกลมมือดม่นทุกคนฝากพี่น้องหนาวบอกเมามินบอกไปเด้ขดอขั้นผู้ใดอยากสัมผัสบรรยากาศหนาวบอกเลยเลยแนะนำทางราวหนาวแล้วพี่น้องไปบาย